ปัจจุบันการทำการเกษตรของประเทศไทย มีการใช้ปุ๋ยเคมีและสารเคมีกำจัดศัตรูพืชจำนวนมาก สารเคมีที่ใช้เป็นอันตรายต่อผู้ผลิตและผู้บริโภค การทำเกษตรในอนาคตจะเน้นด้านคุณภาพของผลผลิตมากขึ้น การทำการเกษตรด้วยระบบเกษตรอินทรีย์ จะเข้ามามีบทบาททดแทนการใช้ปุ๋ยเคมีทางการเกษตร โครงการชุมชนภิวัตน์ภายใต้แผนงานยุทธศาสตร์ เป้าหมายด้านสังคมคนไทย 4.0 ที่มุ่งเน้นสร้างนวัตกรรมเพื่อสังคม โดยการบูรณาการความรู้ที่หลากหลาย เชื่อมโยงสถาบันการศึกษาและชุมชนเข้าด้วยกัน จึงเกิดเป็นโครงการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ ของสมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชนปุ๋ยอินทรีย์คนพอเพียง บ้านหนองแล้ง อำเภอคีรีมาศ จังหวัดสุโขทัย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้กลุ่มเกิดการเรียนรู้ในวิธีการผลิตและการใช้ประโยชน์จากปุ๋ยอินทรีย์ เพื่อช่วยลดต้นทุนการผลิตและเพิ่มรายได้ผ่านกิจกรรมของโครงการ
การทำปุ๋ยหมัก มีวัสดุอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมดังนี้ 1. ฟางแห้งและเศษใบไม้ 500 กิโลกรัม 2. มูลวัว 500 กิโลกรัม 3. รำละเอียด 20 กิโลกรัม และ 4. น้ำหมักจุลินทรีย์ 200 ลิตร การทำปุ๋ยหมักจะทำแบบ 2 ชั้น โดยชั้นแรกจะใส่ฟาง 200 กิโลกรัม ตามด้วยใบไม้ 100 กิโลกรัม ใส่รำละเอียด 10 กิโลกรัม และมูลวัว 250 กิโลกรัม โดยระหว่างใส่เศษวัสดุ ให้ทำการรดน้ำและน้ำหมักจุลินทรีย์ให้ชุ่ม ชั้นที่ 2 จะใส่ฟางจำนวน 200 กิโลกรัม รำละเอียด 10 กิโลกรัม แล้วปิดท้ายด้วยมูลวัว 250 กิโลกรัม ราดด้วยน้ำหมักจุลินทรีย์จนหมด คลุมกองปุ๋ยด้วยผ้าหรือสแลน เพื่อรักษาความชื้นในกองปุ๋ย ทำการหมักเป็นระยะเวลา 2 เดือน โดยระหว่างหมักต้องรดน้ำเพื่อรักษาความชื้นในกองปุ๋ย และกลับกองทุกๆ 10 วัน เพื่อเพิ่มออกซิเจน และลดความร้อนในกองปุ๋ย การเก็บรักษา ควรเก็บไว้ในโรงเรือน ไม่ให้ตากแดด เพื่อรักษาธาตุอาหารในปุ๋ยหมัก ขอขอบคุณ การทำดินผสมพร้อมปลูก วัสดุในการทำดินผสมพร้อมปลูกมีดังนี้ 1. หน้าดิน 10 กิโลกรัม 2. ปุ๋ยอินทรีย์ 10 กิโลกรัม 3. กาบมะพร้าวสับ 10 กิโลกรัม 4. แกลบดำ 10 กิโลกรัม 5. แกลบดิบ 10 กิโลกรัม 6. สารเร่งพด3เศษ1/3ของซอง 7. น้ำหมักนมสด 20 ลิตร และ 8. แร่ธาตุฟอสเฟต 2.5 กิโลกรัม วิธีการทำดินผสมพร้อมปลูก เทส่วนผสมตามอัตราส่วนดังนี้ หน้าดิน 10 กิโลกรัม ปุ๋ยอินทรีย์ 10 กิโลกรัม กาบมะพร้าวสับ 10 กิโลกรัม แกลบดำ 10 กิโลกรัม แกลบดิบ 10 กิโลกรัม สารเร่งพด3เศษ1/3ของซอง น้ำหมักนมสด 20 ลิตร และแร่ธาตุฟอสเฟต 2.5 กิโลกรัม ทำการผสมจนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดี การผสมดินพร้อมปลูก สามารถผสมได้ทั้งในกระบะผสม หรือผสมด้วยเครื่องผสม โดยข้อดีของการผสมด้วยเครื่อง จะทำให้ลดการใช้แรงงาน ช่วยประหยัดเวลาในการผสม ทำให้สามารถผสมดินได้มากขึ้น และทำให้ส่วนผสมของดินเข้ากันได้ดี เมื่อผสมดินเข้ากันแล้ว ก็จะทำให้ได้ดินผสมพร้อมปลูก เพื่อใช้ในการปลูกพืชผักสวนครัว หรือปลูกไม้ดอกไม้ประดับ